แล้วผมก็เฮ้ยพี่ใจเย็น
ใช่มันหนักไป
มันหนักไปผมสงสารเห็นใจพี่มากเลยนะ เห็นพี่แบบแตกแยกอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยสบายใจ
เอาอย่างเรื่องทำคนทำเพลงมันทำเพลงแม่ก็ไม่ว่าอะไรมันนะแม่ก็ไม่เคยว่าอะไรมันเลยนะเออ
เขาบอกว่าเอาจะว่าพี่ทำไมเงินของพี่ไม่เกี่ยวกับเขาเลย
มันเคยถึงขนาดอยากจะทำรถแห่ด้วยนะตอนนั้นมันอยู่ครั้งหนึ่งนะแม่ยังไม่ว่ามันเลยนะ
เขาไปทำรถแห่เหรอ
เคยด้วยมันอยากทำรถแห่ด้วยมันเคยคิดจะทำรถแห่ด้วย
แต่เขาไปทำคนเดียวใช่ไหม
ก็ตอนนั้นก็ยังไม่รู้เหมือนกันไงมันจะทำกับใครหรือเปล่ายังไม่รู้มันเคยคิดอยากจะทำเหมือนกัน
เฮ้ย รวมทีมไหม
ทำอะไร
รถแห่
ดังนะพี่
ไม่เก๋ว่าดี
แล้วบอกบอลไม่เจอมันเลยเหรอ
เขาก็เคยโทรมาเขาจะให้ผม พูดได้เหรอวะ
พูดเลยพูดเลยบอลอะไรเงี้ยขนาดเรื่องของบอลนะแม่ยังช่วยเลยนะอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยแม่ยังช่วยเลยนะ
โทรมาให้ผมคุยกับไอ้ตั๊กถามว่าเมมเหลือไหม
เมมเอาไปทำอะไร
ฟิตเนสอะแม่ออกกำลังกาย
ไม่ใช่
เฮ้ยมันมันคงไม่มันคงไม่ออกกำลังกายนะลูกก็ดูหุ่นมันดิฮะอย่างก็งูเหลือมอิ่มควายมัน
ออกกำลังกายครับแม่ ฟังตั๊กนะแม่
โอ้โห
เขาเองก็ไปแล้วแม่
นั่งคุยนั่งคุยดีๆให้แม่ตั๊กแบบสบายใจ
อืม
ผ่อนคลายหน่อย
อย่าไปคิดมากเลยแม่นะถ้าเกิดว่าเขาไปแล้วแม่ เชื่อผมแม่ ปล่อยเขาไป นะ เขาเองก็ไปดีแล้วแม่ แต่ว่า ผู้ชายคนนี้ ยังอยู่ตรงนี้
พี่จะฮือทำไม
เดี๋ยวดิครับเดี๋ยวจะจะบอกอะไรค่อยๆกระซิบ
เดี๋ยว ลูกกัดจูบปากแม่เลย
นี่ไปเก็บกดจากพัทยาปะเนี่ย
คนเราอย่าคิดมากอย่าอย่าลืมว่าอย่างน้อยก็ยังเหลือแจ๊สเหลือบอลแล้วก็เหลือพี่
เอามือไปนาบหน้าด้วยอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
มันเยอะไปพี่หลุยมันดูแม่
ดูกับแม่นะ แม่จ๋า
ทุกคนห่วงหมดนะ
ไอ้ตั๊กไอ้เหี้ย